ข้าวสุกแล้วใช่ไหม
พอใช้ได้อ่ะพอกินได้
อืม พอกินได้ อันนี้ก็สุกแล้วใช่ปะ หรือเปล่า
ใช่แล้ว
เย่
ข้าวแข็งเลยนะ
นั่นไง <laughs> ว่าแล้วต้องมีคำนี้ ดูจากเม็ดข้าวแล้ว
ใส่น้ำน้อยไปอ่ะ
ไม่เป็นไร กินได้ เล็บสีอะไรเนี่ยเล็บสีชมพูด้วยนะคะ เย่
เสียดายน้ำซอสอ่ะ
อืม
เอาข้าวไปคลุกไหม
เอาให้หมด
เอาข้าวลงไปคลุกเดี๋ยว
ไหนพี่โน้ตลองชิมดิรสชาติเป็นไง
ชิมแล้วชิมแล้วอร่อย
เป็นไงแหม
เมื่อกี้เติมเกลือเข้าไปนิดนึงด้วย
อืม เย่ในที่สุดก็เสร็จแล้ว ขอไปกินก่อน บ๊ายบาย